จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณเดินหลักร้อยและหลักสิบบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะสำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะเป็นแนวทางใหม่นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์นี้นะคะท่านผู้ชม ร่วมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จากสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมเดินหลักร้อยและหลักสิบบนนะคะ สำหรับสูตรนะคะขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบเอาหลักร้อยบน3ครั้งนะคะบวกหลักหน่วยบนบวก2บวก1นะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาเริ่มทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นเดินหลักร้อยและหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง หลักร้อยบน3ครั้งนะคะ4คูณ3 12 12บวก4นะคะ12บวก4 16 16ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก2นะคะได้8 8บวก1นะคะได้9สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก6 6 1จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินหลักร้อยและหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข6เลข8และเลข9ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนในงวดถัดมานะคะ6 6 1เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะเลข6ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักสิบบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก6 6 1จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักร้อยบน3ครั้ง6คูณ3นะคะ18 18บวก1 19 19ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก2นะคะได้11ได้เลข1 1บวก1นะคะได้2สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก994สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินหลักร้อยและหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข9เลข1และเลข2ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนนะคะ994เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะเลข9ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักสิบบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก994เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยบน3ครั้ง9คูณ3 27 27บวก4นะคะ31 31ได้เลขเด่น1นะคะ1บวก2ได้3 3บวก1นะคะได้4สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก303 จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินหลักร้อยและหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข1เลข3และเลข4ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนนะคะ303เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะเลข3ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก303จากสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยบน3ครั้ง3คูณ3ได้9 9บวก3นะคะ12 12ได้เลขเด่น2นะคะ2บวก2นะคะได้4 4บวก1นะคะได้5สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก628จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินหลักร้อยและหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข2เลข4และเลข5ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนนะคะ628เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นหลัก ร้อยและหลักสิบบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข2นะคะเลข2ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก628เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยบน3ครั้ง6คูณ3 18 18บวก8 26 26ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก2นะคะได้8 8บวก1นะคะได้9สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก395จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินหลักร้อยและหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข6เลข8และเลข9ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนนะคะ395เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะ เลข9ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก395ตัวเลขเด่นเลข9นะคะในงวดนี้คืองวดประจำวันที่17มกราคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมเลข9ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะคืองวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์นะคะท่านผู้ชมทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นเดินหลักร้อยและหลักสิบบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักร้อยบน3ครั้งนะคะ3คูณ3ได้9 9บวก5นะคะ14 14ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก2นะคะได้6 6บวก1นะคะได้7สำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินหลักร้อยและหลักสิบบนของเราในวันนี้คำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข4เลข6และเลข7นะคะท่านผู้ชมจากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินหลักร้อยและหลักสิบบนในงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์นี้ทางเราคำนวณได้นะคะเลข4เลข6และเลข7นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ